เราจะมาลองเติม หนึ่งหมื่น บาทปาบอ้า เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดง อ้าว เฮ้ยสองอัน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ใจร้าวคนนี้มีความฝันอยากจะเป็นผู้พิชิตมังกรและเกมนี้ก็ทำให้ผมสามารถเป็นได้ Dragoon Academy ในเกมนี้นะครับทุกคนนะเราจะได้รับบทเป็นนักรบมังกรนะครับทุกคนเลี้ยงมังกรไว้สู้ให้เชื่องเก็บไข่มังกรและไปจัดการไอ้พวกสัตว์ประหลาดสุดโหดเป็นไงตัวละครผมน่ารักมากทุกคนโคตรเฟี้ยวนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว MMORPG นะครับทุกคนเก็บเวลภาพสวยผจญภัยแฟนตาซีนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยเลเวลห้าสิบสามแล้วนะครับโคตรเท่ใจร้าวเป็นไงเฟี้ยวปะเนื่องจากเกมเพิ่งเปิดใหม่อยู่ในช่วง closed beta เพราะฉะนั้นเราจะมาลองเติม หนึ่งหมื่น บาทแล้วมาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างในเกมนี้ อาชีพเนี่ยมีเยอะมากนะคนเราสามารถเลือกได้เลยเนี่ยไปแต่ละตัวดีไซน์โคตรเท่อย่างตัวที่ผมเล่นเนี่ยเป็น Assassin นะครับผมนะก็จะมีเนี่ย Warrior นะครับทุกคน Wizard นะผมเป็น Mage นะผมแล้วก็มี Moon Angel นะผมอันนี้เป็นสาย support นะผมแล้วก็ตัวสุดท้าย Paladin นะครับอันนี้เป็นแทงนะดีไซน์น่ารักมากครับผมซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็สามารถเลือกสายได้ด้วยทุกคนเนี่ยอย่างโจมตีแล้วก็สาย defense นะผมแต่สำหรับผม Assassin อยู่แล้วน้องหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่เป็นนักรบมังกรแล้วยังไงวะดูนี่นายนายนายแล้วขอขี่มังกรหน่อยได้ไหม ไปกันเลยทุกคนดูดิ เราสามารถขี่มังกรได้เว้ยแล้วก็สามารถกดมังกรพุ่งได้นะเชี่ยไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นมังกร เอ็น พี ซี นะผมเราสามารถขี่มังกรเราเองได้ด้วยนะ นี่ดูมังกรที่มีแม่งอย่างเวอร์บ้าไปแล้วนะไอหน้าตาคุ้นๆในตัวนี้คุ้นๆแปลกๆมันพัฒนาร่างด้วยว่ะยิ่งคุ้นเลยว่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเอง yeah แต่ช้าก่อนผมมีของดีจะบอกทุกคนตอนนี้หน้าเพจเกมมีกิจกรรมชิง iPhone สิบหก แค่ลงทะเบียนล่วงหน้าแค่นี้นะฮะ iPhone พี ห้า AirPods สี่ และเงินรางวัลอีกมากมายนะครับผมแถมยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเช่นกิจกรรมแชร์ภาพในเกมชิงเงินรางวัลสูงถึง สองพัน บาทมันช่างเยอะซะจริงๆทุกคนงั้นพร้อมแล้วไปลุยกาชาอะไรดีกว่างบที่ผมมีวันนี้นะครับทุกคนเราจะใช้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับทุกคนในการตามหามังกรสุดเท่เอาไว้บินฟิวๆแล้วช่วยโจมตีนะครับผมหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ผมไม่อยากได้มังกรอะใจร้าวอยากได้ตัวอื่นว่ะนี่ครับทุกคนมันก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเราดูสามารถดูอัตราได้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมมันจะมีห้าดาวสี่ดาวแล้วก็ว่าไปแต่ระดับมังกรเนี่ยทุกคนจะเป็นระดับสีแดงนะผมซึ่งสีแดงก็จะมีดาวเพิ่มขึ้นอีกนะผมนี่เราเล็งตัวนี้ครับมังกรโอริกิเป้าหมายของเราในครั้งนี้นะครับทุกคนก็คือการหามังกรตัวอื่นเพิ่มนะครับผมแต่ถ้าได้ตัวเดิมก็ดีเหมือนกันนะเพราะเราจะได้อัพดาวเยอะๆเราจะได้เก่งขึ้นเราจะได้บินได้ด้วยนะถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาสู้กันเลยดีกว่า อัญเชิญอีกสามสิบครั้งได้มังกรแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยมันการันตีขนาดนี้เลยเหรอเชี่ยสามสิบครั้งได้มังกรเนี่ยผมยังไม่ได้สุ่มสักครั้งเลยทุกคนงั้นไปเลยด้วยกัน วิเชี่ย feel เหมือนดราก้อนบอลน่ะรวบรวมพลังแบบ ลูกแก้วมังกรน่ะ ปาบอ้า เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดง อันนี้กลัวเวอร์อันนี้กลัวเวอร์จัดกดครั้งเดียวได้สีแดงมาเออสีม่วงมา ปั๊บอ่าไปขนยาวองครักษ์กุ้งมังกร เฮ้ยเอาว่ะห้าดาวว่ะกระจกวิเศษเทพกระต่ายและตัวนี้จงมา ลิซาดอนของฉัน อ้าว ได้เศษเกลือครับ โอ้ยเป็นตัวใหญ่ที่ผมเปิดให้ดูเลยทุกคนโอ้ยเชี่ยแม่งเท่นะถ้าเราได้ตัวนี้แม่งแบบโคตรอหังการอะไปซูมต่อไม่ย่อท้อครับ สีแดง สีแดง สีแดงโอ้แดงมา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 โอเคหนึ่งอันผมว่าเราเปิดเลยนะเปิดทั้งหมดเลย โอ้โหเชี่ยเศษอีกแล้วทุกคนเราไปเราได้ตัวนี้ไม่หยุดเลยวะอย่าให้มีครั้งที่สามนะว่าจริงๆมันอาจจะได้สีแดงทุกอันเลยก็ได้นะทุกคนแต่มันก็มีความแบบเป็นเศษอย่างนี้ใช่ปะ เชี่ยเปิดปั๊บ อ้า เชียได้แล้วทุกคนมังกรโอริกิว่ะเชโด อัพดาวเลยละกันยืนยันปุ๊บ มังกรโอริกิเปลี่ยนร่าง เชโดมีปีกตัวใหญ่แล้วว่ะอุ้ยทุกคนโปรโมชั่นเติมครั้งแรกว่ะเฮียมันเป็น skin เหรอวะกดรับดิ อู้ได้ของหมดเลยเฮ้ยมีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกอีกสองต่ออุ้ยนี่กดเดี๋ยวขอกดรับของกันนะครับเชี่ยอันนี้ผ่านนะอันนี้บินได้หรือเปล่าอ๋อนี่ไม่ผ่านนะอันนี้บินได้ทุกคนเดี๋ยวผมกดรับหมดเลยนะเฮ้ยเกมมันแจกเยอะวะ โอ้โหดาบแดงว่ะ โอ้กูใช้หมดกูใช้หมดบอกเลยกูเก่งตอนนี้กูเก่งจัด มึงยังมีอะไรอีกเหรอ นี่โปรโมชั่นอ่ะมึงยังมีอีกเหรอโอ้มันเป็นการเติมสะสมทุกคนเติมครั้งแรกได้ของแล้วก็มีการเติมเป็นขั้นบันไดนะครับทุกคนยิ่งเราเติมเยอะเราก็ยิ่งได้ของแถมไปเรื่อยๆนะโอ้เชี่ย หวานเจี๊ยบโอ้โหปีกทองก็มานี่ไงถ้าเราเติมถึงอีกหมื่นสองพันแปดเราก็จะได้ของอีกบ้าไปแล้วทำไมมันแบบมันยั่วยุเราขนาดนี้วะ โคตรเหนื่อยทุกคนกูรับจนเหนื่อยโอเคเรามาสุ่มกันต่อนะครับผมขออีกสามสิบรอบนะครับผมจะได้เอาการันตีมังกรมาอีกนะผมอยากได้มังกรตัวใหม่บ้างอะโหล อุ๊ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าสีแดงสองอันนะทุกคนแดงอันเดียวแล้วเปิดมา โอ้โหเศษอีกละฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะไปเรื่อยๆเปิดปั๊บ โอ้โห กูเศษแบบไม่หยุดไม่หย่อนว่ะเปิดปั๊บ อ้ายตัวสามรอบที่สองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตีบวกได้เพื่อนฉันจะสุ่มต่อไปจนกว่าฉันจะเจอตัวใหม่โอเคตอนนี้ผมสังเกตละถ้ามันได้ตัวนะครับทุกคนมันจะเหมือนแบบเป็นไข่แดงที่แบบค่อยๆระเบิดอะไรเงี้ย แน่ๆไม่ละอันนี้รู้ละกูรู้แกมึงแล้วฮัลโหลอ๋อแต่มันการตีทุกสามสิบครั้งนะทุกคน เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่มังกรโพธามอสว่ะเอาว่ะมังกรนะไม่ทุกคนอุ้ยน่ารักน่ารัก ในที่สุดกูก็ได้ตัวใหม่อีกทีแน่แล้วเราก็ได้น้องปลาหมึกระดับ เอ เอส อาร์ ด้วยนะครับผมน่ารักแม้น่ารักแม้เฮ้ยทุกคนแต่มันบอกว่าถ้าเราอัญเชิญอีกห้าสิบเก้าครั้งเนี่ยเราจะเปิดสิ่งปรารถนาได้แล้วสิ่งปรารถนามันคืออะไรวะฮะปะกูอยากจะรู้จริงๆไปเลยครับนี่เรากดเร็วเลยเรากดเร็วเลยเพราะเรารู้แล้วว่าคืออะไรบ้างนะ เฮ้ยสองอันนี่สองอัน ไอ้เชี่ยดูกูดีตัวสามโอ้ย ไม่เป็นไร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 เราจะเอาสิ่งที่เราต้องการปรารถนานะ โอ้ทุกคนเศษมังกร ยู อาร์ เราแม่งได้ไม่หยุดเลยว่ะอุ้ยเพชรหมดขอเติมทุกแพ็คในเกมแป๊บจัดไปเลยครับทุกคนเนี่ยเริ่มต้นที่ห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม อีกยี่สิบครั้งจัดไปก่อนหน้านี้เราจะโชคดีไหมนะโอ้โหมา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  โอ้โหเรียบร้อยมังกรอโดนิสนะทุกคนเอาเป็นมังกรธาตุพืชนะผม และตอนนี้ผมก็มีมังกรครบสามตัวแล้วแต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีนะครับทุกคนว่าเปิดสิ่งปรารถนามันคืออะไรวะกดหน่อยแล้วกันอ๋อมันคือเลือกมังกรนี่หนึ่งตัวเลยเว้ยงั้นผมเลือกเจ้ามังกรไฟของผมแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ตีบวกให้เก่งแบบหลุดโลกไปเลยนะผม เอาง่ายๆนะครับทุกคนมันมีการันตีซอการันตีที่เป็นการันตี งงไหมอย่างงงเนี่ยอันเนี้ยมาชัวร์มังกรไฟผม โอเคขอเปิดเลยละกันนะ เรียบร้อยเนี่ยความปรารถนาที่เป็นจริงเชียแม่งลองอย่างนี้ถือว่าดีนะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยนะผมอ๋อหลังจากนี้มันก็ล็อกยาวไปเลยโอเค ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วและมีหนึ่งสิ่งที่ผมอยากได้นะครับทุกคนดูชุดของมัน ดูว่าเซนไซย่าอะบัตรดาวตกเพกาซัสเอ้ยเรามาสุ่มชุดกันเล็กน้อยดีกว่าเลยครับทุกคนนี่โคตรเท่ดูนี่มีชุดอะไรบ้างวะอ๋อมันมีชุดอันนี้อันเดียวทุกคนส่วนอันอื่นก็เป็นตัวเศษนมที่สามารถไปแลกเปลี่ยนได้ทุกคนเลท สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าเอาเลยละกัน โอเคเกลือเกลือครับ ทำไมพอไปอันนี้มันเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเร็วมากอะทุกคน เฮ้ยตามผมไปเร็วมากคุณฟัก เฮ้ย เฮ้ยได้บวกแล้ววะเชี่ยโคตรเอาอ้าว ตังหมด <laughs> บายอ่ะเราซื้ออีกสิบอันแล้วครับทุกคนนะครับเผื่อได้โชคดีปึ๊บ
Okay.
ไอเชี่ยไม่ได้ว่ะผมต้องการชุดมันมากกว่านี้ผมต้องการมากกว่านี้ ขอเสื้อดิได้แค่หมวกมันคนจะไม่รู้เลยว่าว่าเราเท่ใช่ไหมทุกคนมันต้องมีเสื้อด้วยสิว้ามันกดทีเดียวร้อยครั้งเลยไหมฮะตอนนี้กูโคตรอยากได้เลยว่ะ อ๋อได้อันนี้ได้กรอบพื้นหลังครับทุกคนสีแดงอันนี้นะ แฟชั่นชุดเกราะสีทองเชี่ยตอนนี้ผม สัมผัสได้ถึงพลังคอสโมอะเชี่ยโคตรเท่โคตรอันตรายอ๋อแต่มันก็จะมีไอ้พวกแบบพื้นหลังอะไรงี้ใช่ไหมเอาเส้นนี้แล้วกันทุกคนเติมเติมมาแล้วนะเออซื้อมาได้ครบไปเลยดีกว่าจำไว้ของไม่สวยไม่มีแรงเล่นแต่ทุกคนไม่จำเป็นต้องมานั่งเติมเยอะเหมือนผมนะครับเพราะว่าของแถมในเกมมันเยอะมากครับทุกคนเพียงเราทำพวกภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวเราก็ได้ของเต็มชุดแล้วฮะเป็นไงชุดตัวผมโคตรเท่ <laughs> นอกจาก quest ที่มีให้เล่นนะครับทุกคนมันยังมีพวกระบบการไต่หอลง dungeon ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมไต่ให้ดูหนึ่งอันนะครับผมนี่ เห็นไหมซึ่งอันนี้นะเราสามารถปล่อยให้ตัวเกมเนี่ยเล่นเองได้เลยนะครับทุกคนนะมีระบบ auto นะครับผมครับเนี่ยมันจะมีกดใช้ท่าของมังกรนะครับมังกรก็ใช้ท่าอะไรก็ว่าไปเนี่ยพอไต่ปุ๊บมี cutscene เท่ๆฟันโชะ โคตรเฟี้ยวเนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็ได้ของแล้วแถมเกมนี้ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะมีในเรื่องของกิลศึกกิลก็มี dungeon อุปกรณ์ก็มีสร้างทีมปุ๊บอ่าเนี่ยรับสมัครคนเข้ามาเลยขอทีมที่เก่งๆหน่อยวะมาแบกผมทีน้องเอาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครเนี่ยจะทำ damage ได้เยอะที่สุดในทีมตอนนี้อันนี้มันเป็น dungeon ทุกคนเราก็ต้องแบบค่อยๆฆ่าทีละจุดถึงจะไปต่อได้นะ พลังมังกรไปเลยอุ้ยเชี่ยมังกรเพื่อนของเราแม่งเวอร์เหมือนกันนะเนี่ยนี่เราสามารถแปลงเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะนี่ดูดิเป็นไงสุดยอดปะ ความรู้สึกเหมือนไอตัวที่อยู่ในดิสนีย์อะทุกคน <laughs> ไอตัวนั้นอะเอาแล้วนะ รับท่าไม้ตายของฉันหน่อยระเบิด นี่นะเพื่อนเรา damage ห้าแสนหนึ่งมึงทำ damage อะไรของมึงวะเนี่ยเอาแล้วทุกคนเจอบอสปีศาจสาวชั่วร้ายเลือดสองล้านเชี่ยเลือดมึงเยอะวะ มาดิมาดิฟันดิครับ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 อย่าไปกลัวครับฟันเลยครับเรียบร้อยอ่ะท่านถูกปีศาจชั่วร้ายโจมตีตาย What the fuck กูตายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะฉันยังคืนชีพได้อยู่โอเคเราคงต้องหลบพวกพลังพวกนี้หรอกแปลร่างหลบโอเคสวยผมว่าผมต้องเล่นเองแล้ววะอัตโนมัติเนี่ยอาจจะไม่ไหวเฮ้ยล้มแล้ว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  เฮ้ยหลบโอเคสวยหลบสวยหลบสวยโอ้เฮ้ยต้องหลบเข้ามาข้างในหลบเข้ามาข้างในอ้า อ้าโอ้โหแม่งโจมตีโคตรแรงเลยบ้าเฮ้ย ระเบิด เจ็ดแสนแล้วทุกคนเจ็ดแสนแล้ว เปิดปั๊มก่อน แปลงมังกร โอ้เชี่ยแม่งโหดจังวะทุกคนแม่งโหดมากอะไอ้ skin ที่เรามีแม่งเหมือนแบบเอาไว้โชว์เท่อย่างเดียว What the fuck ฮิวหน่อยเพื่อนเพื่อนจะต้องการฮิวเฮ้ยเลือดห้าหมื่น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 เรียบร้อย โคตรเกาะเพื่อน แม่ผมยังมือใหม่นะครับทุกคนผมยังมือใหม่นะเอาจริงนี่ทุกคนรางวัลการผ่านด่านโคตรเยอะบ้าไปแล้วเมื่อกี้ผมอาจจะกากแต่ทุกคนสามารถเก่งกว่านี้ได้นะครับทุกคนด้วยระบบเปลี่ยนคลาสสองนั่นเองอาวุธใหม่ skill ใหม่ระเบิดอลังการหมาป่าขนองศึกระเบิดปุ๊บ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 และสิ่งที่ขาดไม่ได้ของเกมแนวนี้นะครับทุกคนระบบแต่งงานนั่นเองนะครับผมซึ่งมันพิเศษตรงที่ว่าคุณสามารถแต่งงานกับเพศอะไรก็ได้ โคตรทันสมัยเลยว่ะ นอกจากนั้นยังมีโหมดสำรวจนะครับทุกคนที่มีสี่ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเมือง และแผนที่ทั้งหมดภายในเกมนะผมสำรวจสมบัติท้าดวลโมอี บ่อน้ำประชันความเร็ว และเปิดใช้แกนกลาง และอีกโหมดที่ทุกคนน่าจะสนุกมากๆนะครับทุกคนนั่นก็คือ บ้านและสวนนั่นเอง เราจะสามารถสร้างบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองได้หมดเลยนะผมโคตรเท่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับ Dragoon Academy เกม MMORPG ส่งท้ายปีนี้นะครับผม รับรองทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน รีบลงทะเบียนล่วงหน้ากันเลยนะครับทุกคนเขายังแจก iPhone กับเกม พี เอส ห้า อยู่นะโว้ย อย่าลืมไปเล่นกันครับทุกคน เกมเตรียมเปิดเร็วๆนี้เลยในถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย